Bitch, I wanna party like Chris Farley.
ก็วันนี้อาการไอ้จอร์จมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่ากูมาอยู่โรงพยาบาลเพื่ออะไร กูแดกแต่ยาพารา แต่กูก็เบื่อเหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องมาเล่นเกมในเว็บ Netflix เช่นเคย ก็วันนี้ผมจะต่อยอดเดิมเลยนะครับ ที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับ จะมาดูว่าหลังผมออกจากโรงพยาบาลเนี่ย ผมจะได้เท่าไหร่ ก็เกมที่ผมจะมาเล่นก็คือเกม Aztac เนาะซึ่งเกมนี้เหมือนผมจะเคยเข้ามาแวะชมเรียบร้อยละ เพราะว่ามีเงินค้างอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า bet มากสุดเท่าไหร่ สี่ร้อย บาทกันเลยนะ แต่วันนี้ผมจะเล่นงบกลางๆ เพราะผมทุนเยอะเนาะทุนเยอะจะเล่นงบกลางๆ เช่น หกสิบ บาท เพราะว่าเราจะได้แบบว่าเผื่อได้ scatter ขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ไม่น้อยเกินไปนะ ไม่มากเกินไป อย่างน้อยก็ให้มันคุ้มกับ scatter ที่มันได้ โอ้โห มันโผล่ขึ้นมาเลยอะครับ โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำนะ มาดูซิว่า หกสิบ บาทกับ scatter เราเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่ ก็ ไปครับ หก บาท หลอมหลอมสี่บาท และตอนนี้คูณสี่ สี่บาทที่จะตบปากหนึ่งที หกรอบเข้าไปแล้วยังไม่ได้เลยบ้า ร้อยเก้าสิบสองครับ คูณร้อยโอ้โหร้อยสี่สิบสี่คูณไปอีกสี่ร้อยห้าสิบหก โอ้ยคูณสิบนะครับพันแปดสิบโอ้โหไอ้เหี้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่า โอ้โห มันยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยมั้งครับเนี่ยทำไมมันได้เยอะอะไรขนาดนี้ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอเคครับ ตอนนี้ได้มาอีกพันเก้าสี่สี่นะครับ มาดูซิว่าห้ารอบสุดท้ายเราเป็นยังไงอีกห้าร้อยสี่บาท โอ้โห อีกห้าร้อยสี่บาทยาวไปพี่น้อง สามรอบสุดท้ายขอหลอมหลอม โอ้โห คูณสิบแปดเข้าไปแล้ว แต่คือโอ้โหมันทำไมมันรู้สึกว่ามันเงียบหาย เงียบหาย โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แบบว่า ถึงเล่นในโรงพยาบาลก็ยังแตกได้อยู่นะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีวันนี้กูได้ดูซีรีส์ไวขึ้น โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากดยาวไป อืม เดี๋ยวลดก่อนนะครับ ลดเหลือยี่สิบเพื่อไล่ดวง อย่างที่ทุกคนเคยเคยดูหลายๆคลิปนะ โอเค เหมือนดวงมันไล่ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะ เพิ่ม ขนาดแค่ยี่สิบนะเนี่ย เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยแล้วกัน มาดูซิว่าหนึ่งร้อยมันจะนำโชคให้เราไหม เดี๋ยวเราจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามันได้ scatter ขึ้นมา ขึ้นมาไหม ขึ้นมา โอเค ถ้าเราได้ scatter อีกรอบนึงเราจะพอนะครับ เพราะว่าดวงเราเนี่ยมัน double พอแล้ว เราอย่าไปละโมบโลภมากเดี๋ยวลาภหายนะครับ โอเค โอ้โห มาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วอะครับ ไอเฮีย scatter มึงเอาจริงว่ะ โอ้โห แล้ววันนี้คูณร้อยด้วยอะครับ ตอนนี้คูณร้อยด้วยอะครับ มาดูซิว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ ไปคูณยี่สิบได้ยี่สิบบาท คูณยี่สิบเฮียอะไรต่อไปอีกหนึ่งที สองร้อยสี่สิบนะครับกับคูณหก มา ยาวไปครับพี่น้อง เอ้ย เออทำไมมันมันก่อยวะ แต่ถ้าก่อยแบบนี้มาแน่นอน สี่รอบสามรอบสุดท้ายเนี่ยมาแน่นอน นะ มาแน่นอนใช่ไหม มาแน่นอนใช่ไหมสามพันหกบอกแล้วว่ามันมาแน่นอน มาอีกแปดร้อยสี่สิบอะครับอุ้ยโอ้พันหกแปดศูนย์ทำไมมันได้น้อยกว่าไอ้สามพันหกเมื่อกี้วะ โอ้โหช็อกแต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ โอ้โห มันได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้ย ระวัง mega โอ้ ระวัง mega เลยอะครับ มาอีกมาละ โอ้ย super mega เข้ามา โอ้โห มันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อย่างที่บอกไปว่าผมได้ scatter สองรอบผมจะพอ นะ โอเค เหมือนจะแบบก่อยแล้วแหละ อืม น้ำก่อยไหมรอบสุดท้าย อ๋อแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าได้บวกมาหน่อยหน่อย วันนี้บวกมาสักเท่าไหร่เชียววะ ขอดูหน่อยเด้ บวกมา แปดพัน นะครับ โอ้โห ค่าห้องกูพอดี ก็วันนี้ไอจอนมันก็บวกไปอีก แปดพัน นะครับ จาก หนึ่งหมื่นสามพัน ได้ค่าห้องพยาบาลอีกหนึ่งวัน ก็ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวไอจอนจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไว้ให้ บอกไปเลยว่ามากับจอร์จไอจอร์จเนี่ยแม่งมีโปรโมชั่นเยอะเพราะไอจอร์จมันอันดับหนึ่งของไอเว็บนี้เข้าไปแล้วที่แบบเป็นผู้เล่นที่ถอนเงินเยอะที่สุด ก็ถ้ามีคำพูดคำจาอะไรไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วย ก็ไอจอร์จมันเป็นของไอจอร์จอย่างเงี้ยหรือจะให้ไอจอร์จไปเป็นของน้องอะครับ